ปัญหาใหญ่ของผู้หญิงในการแต่งตัว หลายๆ คนอาจจะคิดว่ามาจากเรื่องการแต่งตัวเพียงอย่างเดียว แต่ความเป็นจริงแล้ว ตัวปัญหาใหญ่ที่สุดที่ทำให้กวนใจผู้หญิง นั่นก็คือ ตู้เสื้อผ้า คุณเคยไหมที่คุณไปยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะหยิบชุดอะไรมาใส่ ในคลิปนี้ครูเคทก็เลยอยากนำคำถามของ FC ท่านหนึ่งที่ส่งมาถามครูเคทแล้วครูเคทคิดว่ามีประโยชน์ต่อผู้หญิงแน่ๆ คำถามมันคือ เสื้อผ้าเดิมเยอะมากที่เราเก็บไว้เพราะคิดว่าจะได้ใส่ช่วงผอม แต่พอจะทิ้งก็รู้สึกเสียดาย วันนี้คิดจะแต่งสไตล์ old money ทำไงดีคะครูเคท ก่อนอื่นต้องขอบคุณ FC กับคำถามดีๆแบบนี้ วันนี้ครูเคทจะขอหยิบยกข้อมูลในหนังสือ ซึ่งเป็นหนังสือของครูเคทเอง Style Change Your Life Style พลิกชีวิต การที่คุณเพิ่งมารู้ว่าตัวเองนั้นชอบสไตล์ไหน เป็นเรื่องที่ดีที่สุด และก็เป็นเรื่องที่จะทำให้คุณนั้น มีชีวิตที่ดีขึ้นครูเคทขอพูดคำนี้เลยนะ detox your wardrobe detox your life คือเมื่อไหร่ที่คุณ detox ตู้เสื้อผ้าของคุณได้ นั่นแปลว่าคุณกำลัง detox ความคิด และจัดเรียงชีวิตของคุณให้ดียิ่งขึ้น ครูเคทบอกก่อนนะว่าสไตล์การแต่งตัวเนี่ยสามารถพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอด การที่คุณรู้จักสไตล์ตัวเองเนี่ยแหละคือรากฐานอ่ะเดี๋ยวครูเคทจะอ่านให้ฟัง ขั้นตอนการสร้างผลงานศิลปะของคุณเอง Masterpiece จากการแต่งตัว ขั้นตอนที่ 1 คือวิเคราะห์เสื้อผ้าที่คุณมีอยู่ในตู้เสื้อผ้า ขั้นตอนที่ 2 คือ Detox ตู้เสื้อผ้า และแบ่งเป็นหมวดหมู่ครูเคทจะขอข้ามขั้นตอนที่ 1 ไป เพราะเนื้อหามันค่อนข้างจะเยอะแล้วครูเคทคิดว่าขั้นตอนที่2เนี่ยคุณแค่ฟังในคลิปนี้แล้วสามารถนำไปใช้ได้เลย ขั้นตอนที่2ครูเคทบอกว่า Detox ตู้เสื้อผ้าและแบ่งเป็นหมวดหมู่ ขั้นตอนนี้จะสนุก มากๆ แต่ อาจจะรู้สึกเหนื่อย การ Detox ตู้เสื้อผ้าแบ่งเป็น 4 กลุ่มได้ดังนี้ ข้อที่ 1 คือ keep หรือเก็บ ข้อที่ 2 คือ sell หรือขาย ข้อที่ 3 คือ donate หรือบริจาค ข้อที่ 4 คือ even donation center don't want them แปลว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะเสื้อผ้าที่คุณมีมันเก่า มันพัง มันไม่สามารถซ่อมแซมได้แล้ว แม้แต่ สถานที่รับบริจาคเขายังไม่ต้องการเลย มาข้อที่ 1 กัน การเก็บ คุณต้องรู้ว่าสไตล์การแต่งตัวของคุณเป็นแบบไหน มันถึงจะทำให้การเก็บรักษาของคุณนั้นเกิดประสิทธิภาพ เช่น เสื้อผ้าชิ้นนี้เหมาะกับ character คุณหรือเปล่า เสื้อผ้าชิ้นนี้สามารถบ่งบอกถึงสไตล์การแต่งตัวคุณหรือเปล่า เสื้อผ้าที่คุณจะเก็บจะต้องเป็นเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างของคุณ ไม่หลวมไป ไม่ฟิตเกินไป ข้อที่2คือการขาย เสื้อผ้าชิ้นที่คุณไม่อยากเก็บมันแล้ว มันยังดูดี ทำให้คุณนำไปขายได้ และมีรายได้เข้ากระเป๋า และเมื่อคุณได้เงินมา คุณสามารถนำเงินก้อนนี้ ไปซื้อเสื้อผ้าที่เป็นสไตล์และเหมาะสมกับคุณจริงๆ ข้อที่3 การโดเนทหรือการบริจาค คุณจะรู้ได้ไงว่าเสื้อผ้าคุณถึงเวลาบริจาคแล้ว เช่น คุณไม่มีเวลาที่จะนำเสื้อผ้าไปขาย คุณสามารถมอบให้สมาชิกในครอบครัวหรือคนรู้จักหรือเพื่อนคุณได้ ข้อสุดท้ายเมื่อเสื้อผ้ามันเก่ามาก ซ่อมแซมไม่ได้ คุณไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ไม่สามารถบริจาคได้ด้วย จำให้ดีเลยนะ ยังมีสถานที่ที่หนึ่งที่เขาต้องการนั่นคือ Animal Shelters หรือสถานสงเคราะห์สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าขาด ผ้าขนหนูที่ขาดแล้ว เสื้อผ้าขาดเย็บไม่ได้ เปื่อยแล้ว ถ้าคุณดีท็อกซ์ตู้เสื้อผ้าของคุณได้ ชีวิตของคุณนั้นจะเปลี่ยนแปลงทันที คุณจะรู้เลยว่าชีวิตคุณนั้นจะสบายขึ้น คุณจะมีระเบียบในชีวิตมากขึ้น สุดท้ายครูเคทขอฝากไว้ว่าการดีท็อกซ์ตู้เสื้อผ้านั้น มันต้องใช้เวลา ไม่ได้ทำเสร็จรวดเดียว แบ่งเวลาอาทิตย์นี้จะทำเท่านี้ อาทิตย์ต่อไปทำเท่านี้ section มันให้มันเล็กๆเล็กๆใช้เวลาสักพักใหญ่ๆ อย่ารีบร้อน แต่เมื่อไหร่ที่คุณจัดการมันได้ ชีวิตของคุณนั้นจะเปลี่ยนแปลงทันที